หไหนดีตามเข้าไปดีกว่ามั้งเนี่ยเกมเพิ่งเริ่มทานพอตีแลนะ้ว synchronized health pod launch initiated ที่ลงนีส,สวยขอเศษของานียกกันมาเยอะจังโอโลไฟ ้ปืนได้บัมแม็กซ์สี่น่ะแปดแม็กแน่ยทำได้ว่ามันหกหรือเจ็ดนัดอช่หกหรือเจ็ดแม็กเนี่ยอันนี้โอเคไม่มีอะไรแม็กซ์ส์เต็มอยู่แล้ว

อย่าอย่าอย่ากลับอย่ากลับ<ป>อะไรเซมร์เฟิร์นึกว่าได้ซุปเปอ,อร์เอิร์ธคอยอะไรสักอย่าง อสูตมาลงมาลงมานเยแคนน่นอนข้างอร้อยนะัดนะยิงขี้แตก

Request approved. Reinforcements on the way. Terminal outpost destroyed. มันมีซากมาติดต้องหุดนะโอ้โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้ยังใช้ไม่คุ้มเลยพ <c oughs> ังแล้วเครื่องไปยังไงวะเนี่ย ยังใช้ไม่หมดกระสุนเลยไม่หมดละ่านก่อน and uh hello to democracy bang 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 you will never destroy our way of life <coughs> calling in orbital strike why <coughs> Tagging location, northwest. Yeah. Tagging map, west. Do you want to go Yeah, I'm right behind you. Marking location. No, cancel that. Heavy. North. 100 meters. <coughs> Sending in an eagle! Tagging location. Never mind. <coughs> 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 Bug out post spotted. Prepare to exterminate. Requesting air support. Heavy North. Close. Requesting orbital. Heavy northeast. Requesting advanced weaponry. ไปแล้วห่งตัวตัวบ้าบ้าลาวมาใช้คนอื่นด้วยพวกมาแรงก็จ้อย หลังโผล่มาข้างหลังยิงไม่เข้าเกาะมันหนักเอาจ่อเกาะมาใส่โดน์หมดไปแล้วนะ

Yeah. Attacking map. West. 100 meters. Outpost cleared. Dummy. Is Nikki still at your house? No, oh, she's at your house but she forgot to bring her baggage. Bug outpost break. spotted. Prepare to right, exterminate! Right, and then come back. Right. Fire in the hole! โอยวัดเดาเฮลปิดประท้างลงาอ่ะตีขอรเจ็บเลยนะเออเ,เมื่อกี้ปลาไหมลูกแรกปลาไม่เป็นไรวะวยามหมดเลย ที่คุกด้วย หลุมอีกจุดหนึ่งนะสุดท้ายก่อนกลับกระสุนกระสุนจะมาสนหน่อยอสักทีมีโหลดฟรีไปเลย to extraction when ready what is that what is that book about that's so good yeah, on, you gotta come all the way back requesting air support uh -huh. ยุร้อนเข้าเกาะหนาทั้งนั้นเลยแต่ละตัวถูกหมดถูกหมดโนดโนด

เมามาแล้วเกิดครั้งสุดท้ายตอนนี้มันเลกไปสองค้งเองอะลงมา ต้องระวังพายุร้อนด้วยอ่ะตายกันหมดเลยตายง่ายว่ะไม่เอาหุ่นออกมา ไปรอจดจอดยานเสียงเข้าฮะ ปิดเลยอายุมาลบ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 ,ลบ,ลบตันตันตั Proceed to extraction when ready. Marking location. ชนมาให้หมดเลยติดไฟมีคนติดไฟลองมาแล <fits you Elena> ้วเพื่อเรียกว่าคุณหลบัน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเก็บตัทีเก็บตัทีมึงมาเลยเพื่อนทางสะดวก ต้องอยคนหนึ่งมาถึงจะกดออกได้ไม่งั้นวิ่งมาไม่ทันอยู่อย่างไกลเลยกดแล้วเดี๋ยวคงมานะั้งยิงซับยิงซับรับระยะไกล Oh, need me, I mean. ETA, T-minus, two minutes and thirty seconds. Say hello to democracy! Yep, Say hello to democracy! Orbit location! Northwest! Cancel that. สปอนแต่ของนี้ไว้ <For prosperity. S 2> อ๋อมันเรียกกำลังเสริมมาจากใต้ดิน ขึ้นหลักนะเคีย <laughs> สสบ,บายเลย <c oughs> ไม่หุ่นช่วยบ๊ม <c oughs> out. Orbital inbound. Requesting air support. Kill them all. -T -T is 30 seconds. The combat zone to resupply. Tagging mort, mort. location west. This is Pelican One. I have visual on the extraction zone. Bugs, northwest. Ah! มามาเรื่อยๆเลยยาเรามาแล้ว.

ไปขึ้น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 เทคออฟแล้วมาจะเล่นน้ำมันกันแล้ไม่อไม่ยอม,ยอมยอขึ้นกัน เวลาไปยี่สิบสองนาทีครึ่งผ่าทุกอันเลย <c oughs> เคลียร์ควสตผ่าหมดเลย <c oughs> โคยังไม่อัพ กับไปก็ตาย